ไป
ที่วันเฉาด้วย
ไป ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับ พี่น้องครับคลิปนี้อีพีนี้ ผมพาปั่นจักรยานครับ ออกกำลังกายครับท่องเที่ยว ไปกับพวกผมในวันหยุดครับมื้อนี้ไม่ได้ไปเที่ยวทางไหนครับมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์ ไม่รู้ว่าจะพากันเที่ยวหยังครับ พากันกลับ มาจาก ยกตู้เย็นซอยหัวนาเรียบร้อยครับพากันขี่รถออกมาเล่นครับอยู่สวนสาธารณะครับเขตสุรินทร์นี่แหละครับพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกัน ไปยาวๆพี่น้องว่าผมจะไปแสดงไปเฮ็ดจังไดครับ หัวหน้ากิ้งครับหัวหน้าครับโบกมือได้หัวหน้ากิ้ง พี่สองหมดนะครับ โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ แดดไม่ค่อยแรงมาได้แต่ว่าก็ยังอบอ้าวครับ แต่แม่นบ้านเฮาก็ไปหาเลาะเก็บเห็ดนะพี่น้องนะมื้อนี้โอ้บรรยากาศอบอ้าวสิ เบิดเบี้ยงเลย โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
แรงงานต่างชาติอะไรก็ได้
ใช่พี่
นี่เนี่ย เขา
อ๋อ
เขาย่างเนื้อย่าง
อ๋อสามารถเขาสามารถเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ป่ะพี่
ได้ได้ได้
โอ้ก็พี่สองพ่อขี่จักรยานลงไป เบิ่งได้พี่
ไปนี่ไปนี่นะ
โอ้คือดีทางเนี้ย
ตรงนั้นทางมันแคบ
อ๋อเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดให้ให้อัน
นั่งย่างเนื้อย่าง
โอ
ปลาย่างอะไรกินอ่ะ
้ โอ้ดีว่ะ แม่นอีหลีพี่น่ะ ไปพี่ ไป เดินทางต่อ โอ้เฮ็ดดีครับ อยู่สวนสาธารณะนี่มีฮ้อนหมองปิ้งย่างครับ เวลาวันหยุดยาวเวลามีเทศกาลยังครับผม แม่น้ำพี่น้องครับโอ้น้ำไหลแห้งครับ ช่วงนี้ฝนค่อนข้างตกหนักพี่น้องน้ำครับ พูดนะโอ้ อ๋อน้ำก็ไหลแห้งสิพี่สอง พี่สอง น้ำก็ไหลแห้งเถอะพี่
ปล่อยน้ำมาเนี่ย
เอาลงไปได้ได้ป่ะพี่
ไหน
เขามีหมองลงไปได้ป่ะพี่
รู้พี่หาปลาอยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
เอาพี่ลงไปปะ
ฮะ
ลงไปเบิ้งปะ
ลงไปข้างล่างนั่นน่ะ
ครับผมมองมอง
หาที่ตัวไปยาก
น้ำไหลแห้งครับ ไปไปต่อครับพี่น้อง ไปต่อครับ <laughs> โอ้น้ำไหลแห้งครับวะ ป่าอีกครับวะ นี่แหละครับชีวิตวันหยุดชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนครับพี่น้อง นอกเหนือจากการพักผ่อนที่เต็มอิ่มแล้วก็ เวลามันว่างครับออกมากันย่างเล่นปั่นจักรยานเล่นนั่นสิละ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศครับผมคุณนะพี่น้อง แรงงานเฮาตึกปลาจุงลางครับ <laughs> หลังคาเปิดสิหลังคาเปิดดีนะพี่
มีมีลายแบบซิปวะ
เออบอกประสิทธิ์จ้ะ
โทรไปหาใครได้ในห้องในห้องนะโทรไปหาใครได้ใช่ไหมได้อยู่
เราต้องคิดแต่แกรู้ให้แกทำให้ ปกติพวกอะไรคุณรบกวนเขาเขาอยู่ชั้นสามมั่งเขาหอมั่ง
เก่งไอโฟนนี่เบิ้ง โอ้งามอะไรตัวเบิ้งได้ไปเบิ้งรูปเจ้าของได้นี่
งามหมดเลย
ยอมรับว่าคุณภาพไปเลยพี่สอง
เดี๋ยวส่งให้ด้วยเด้อ
คุณภาพเขาดีเลย
คลิปนี้ส่งให้ด้วยเด้อ
ครับ คุณภาพเขาดีเลย ยอมรับเลยไอโฟนจัดไอโฟนเลย
เบิ่งก่อนเบิ่งงั้น